いらっしゃいませ。前に向かってご注文どうぞ。
あ、すいません。えっと、牛皿の並盛りが一つと、
はい。
あとサラダが一つと、
ドレッシングどうされますか？
えっと、和風で。
和風で、はい。
あと、豚汁が一つと。
はい。
それでお願いします。
はい。牛皿の並がいっこ、サラダ和風ドレッシングでいっこ、豚汁がいっこ。
はい。はい。はい。
以上で。
はい。
はい。お会計ごひゃくきゅうじゅうえんです。お車前の方にお進みください。
はい。
お待たせしました。牛皿並みと
はい。
サラダと豚汁とでごひゃくきゅうじゅうえんです。
はい。
ポイントカードお持ちですか？
あ、いえ、ないです。
よろしいですか？ろっぴゃくえんお預かりします。商品の方お渡しします。
あ、ありがとうございます。
こちらじゅうえんお返しです。ありがとうございました。
ます。
気をつけてどうぞ。
はい。ซื้อมาแล้วすき家เมื่อกี้ห้าร้อยเก้าสิบเยนก็คือร้อยแปดสิบบาทครับสำหรับญี่ปุ่นข้าวกลางวันสำหรับถ้ากับข้าวตอนเช้าร้อยแปดสิบบาทก็คือไม่แพงเท่าไหร่ครับก็ถือประหยัดแล้ว ที่ญี่ปุ่นก็ข้าวหน้าเนื้อมีชนิดโยชิโนะยะทุกคนรู้ใช่ไหมกับมัตสึยะสุกิยะอันนี้กับนาคาอุก็มีครับน่าจะข้าวหน้าเนื้อมีชื่อเสียงประมาณสี่ร้านอาหารนี้ครับโอเคครับบ้านรีวิวนะครับただいまนาโตちゃんすき家買ってきちゃった。買っちゃった。หิวเลยค่ะหนูก็หิวค่ะครับผมอืมหนูไม่เคยกินสุกี้ยาค่ะไม่เคยกินค่ะはいただいますき家มาแล้วครับข้าวนะวางคนดีนะอันแรกนะข้าวใส่แบบนี้เก่งมากเมื่อกี้ซื้อราคาห้าร้อยเก้าสิบเยนครับซื้ออันแรกสลัดสลัดร้อยสี่สิบเยนอันที่สองหมูซุปเป็นร้อยเก้าสิบเยนโอ้แน่นมากนะอันนี้จะเป็นหมูซุปเน้นเกินไปบวกหกก็เท่ากับคุยหกแล้วก็เมนของวันนี้อันนี้ครับเรียกว่า牛皿ข้าวหน้าเนื้อแต่ว่ามีแค่เนื้อครับเพราะว่าข้าวมีที่บ้านเอจังหุงข้าวอันดีๆกับไข่ต้มด้วยครับวันนี้これがジンジャーね生姜プリプイプเรียกว่า七味これแล้วก็牛皿นี่นะสองร้อยหกสิบเยนใช่ดูแค่ร้อยแปดสิบเยนเป็นเซตแล้วน่าอร่อยไหมいただきますนะตะเกียบปกติเรียกจะอะไรรู้ไหม
ฮาชิ
箸ใช่ไหมแต่ว่าตะเกียบแบบไม้ไม้ใช้ครั้งเดียวทิ้ง
อืม
เรียกว่าเอ่อ割り箸
อืม
割るごくแบบหักเทก
อ๋อ
ก็เลย 割り箸นะครับ
วาริบาชิอืม
อืมรู้ครั้งแรกไหม
ค่ะ
อืม
โอโตซังว่าอิซุโมะ
อืม
วาริบาชิ
好きですใช่ใช่使いますすごくใช้ใช่ไหม
<laughs> อืม
ใช่ใช่ใช่
นี่
เพราะว่าโอ้อร่อยใช่กินง่ายนะ
อืม
ข้าวเนื้อแค่นี้ถ้ากินก็หนึ่งนาทีเสร็จก็เลยทีหลังนะอันแรกกินสลัดก่อนいただきますอืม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 โอ้ยบรอกโคลีน่าอร่อยจังอืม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 อยู่ต่อไปหมูซุป
อืม
อืม
อืมยัง
มัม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 
อืมคนหิว
มัมมัม ごめんな納豆
อืม
อันนี้คือมิโซะเต็มใช่ไหมมีข้างในหมูจริงใช่ไหม
อืม
いただきますอืมรู้เลยว่าต้มนาน
อืม
รสชาติเบามากร้านกินซาเกะก็ดีครับอันนี้อืมสลัดกับมิโซะซุปว้าวแล้วครับว้าวแล้วต่อไปจะไข่ต้มไข่ต้มถูกไหมญี่ปุ่นว่าゆで卵
อืม
อืม
แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้อินุ
ย้ายมาอุงอุงไหม <laughs> ไม่ไม่มีอาหารทำไมอ่ะงองเหรอพ่อไม่ให้เลยงองเหรอ
อืมอืมอืมว้าวเร็วครับแล้วก็ต่อไปเนื้อเป็นข้าวหน้าเนื้อ
อืม
หรือเปล่านี่นะมีเนื้อกับโอเนียนอืม
อืม
โอ้บงข้าวแล้วอืมอืมว้าวเลยครับมิโซะซุปไม่แน่ใจสุกี้หรือเปล่าผักสลัดก็ยังไม่แน่ใจกินอันนี้สุกี้เลย
อืม
ไม่ใช่โยชิโนะยะรู้เลย
ค่ะ
อืมนี่กินรู้เลยว่าสุกี้โอ้ うまっ。 มีซุปอยู่ ใส่ซุปด้วยดีกว่าคนญี่ปุ่นนะตะเกียบสะดวกกว่า
อืม
ช้อนก็ใช้ได้นะ
อ๋อ
แต่ส้อมใช้ไม่เป็น
อืม
ถ้าจะใช้ส้อมใช้ตะเกียบง่ายกว่า
แล้วสปาเกตตี้ล่ะก็ตะเกียบ
ตะเกียบ
อุ้ยอืม
ใช่
อืม
ทุกคนนะทุกคน
อืม
ที่ไหนวะส้อมไหม
ส้มค่ะ
อืมอืมอืม อืม うまっวันหลังให้ดูว่าใช้ตะเกียบกินพาสต้ายังไง ใช้ใช้ตะเกียบจริง อืมうまっสุกี้อร่อยมากครับถ้ากาที่ร้านก็มีประชุมทำงานก็เลยขอกินข้าวแล้วก็ไปทำงานก่อนนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ทากาเอจังนัตโตจังด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุกี้ชนะโยชิโนะยะแล้วนะโตจัง。